พี่ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะ ตัวนี้จะเป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟค่ะ เนื้อผ้าของเขานะคะ พี่จะมีน้ำหนักค่ะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ค่ะ พี่ซักไม่ต้องรีดเลยนะ ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับใน และชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าดีมากๆ งานของเขาจะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่และซิปตรงนี้จะรูดได้จริงและมีมุกติ้งๆแบบนี้นะ แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะ งานเป็นของสาวอวบ ส่วนด้านหลังนะพี่ด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ผ้าดีมากๆตัวนี้อยากให้ลองเลย เป็นผ้าเทปตัวเดิมนะ ส่วนด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุด สี่สิบ นิ้วนะ เป็นชุดเดทค่ะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียว ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย จะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่รุ่นนี้ขอให้โปรพี่นะสำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะ หนึ่งเจ็ดห้า เท่านั้น ตัวนี้นะคะ พี่จะไม่มีกระเป๋าอะไรเลยเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ พี่เอาไปแค่ หนึ่งเจ็ดห้า พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ รหัสนี้จะมีสีเดียวเหมือนกันนะคะ พี่หนูให้โปรพี่นะ หนึ่งเจ็ดห้า เท่านั้น สีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีแดงขอเรียกสีแดงนะ พื้นเขาเป็นสีแดงนะ แล้วลายเขาเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้ขอเรียกสีแดงค่ะ หนึ่งเจ็ดห้า เท่านั้น ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้ชุดเดทบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ผ้าดีมากๆ ให้โปร หนึ่งเจ็ดห้า เท่านั้นค่ะ สีนี้จะเป็นสีแดงรหัสนี้มีสีเดียวนะคะ พี่ หนึ่งเจ็ดพี่ รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะ ตัวนี้จะเป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟค่ะ เนื้อผ้าของเขานะคะ พี่จะมีน้ำหนักค่ะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ค่ะ พี่ซักไม่ต้องรีดเลยนะ ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับใน และชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าดีมากๆ งานของเขาจะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่และซิปตรงนี้จะรูดได้จริงและมีมุกติ้งๆแบบนี้นะ แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะ งานเป็นของสาวอวบ ส่วนด้านหลังนะพี่ด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ผ้าดีมากๆตัวนี้อยากให้ลองเลย เป็นผ้าเทปตัวเดิมนะ ส่วนด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุด สี่สิบ นิ้วนะ เป็นชุดเดทค่ะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียว ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวย จะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่รุ่นนี้ขอให้โปรพี่นะสำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะ หนึ่งเจ็ดห้า เท่านั้น ตัวนี้นะคะ พี่จะไม่มีกระเป๋าอะไรเลยเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ พี่เอาไปแค่ หนึ่งเจ็ดห้า พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ รหัสนี้จะมีสีเดียวเหมือนกันนะคะ พี่หนูให้โปรพี่นะ หนึ่งเจ็ดห้า เท่านั้น สีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีแดงขอเรียกสีแดงนะพื้นเขาเป็นสีแดงนะแล้วลายเขาเป็นแบบนี้นะตอนนี้ขอเรียกสีแดงค่ะหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้น ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้ชุดเดทบอกเลยว่าคุ้มมากๆผ้าดีมากๆให้โปรหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ สีนี้จะเป็นสีแดงรหัสนี้มีสีเดียวนะคะ พี่หนึ่งเจ็ด